Welcome to Arena of Valor.
ไอ้นี่นี่ฉันเอาไว้เล่นแก้เครียดแล้วนี่ทำไมฉันรู้สึกเครียดจัง กระเทยห้าคนกดแรงเท่ากับ ตุบอย่างแรง หล่อนไม่นะเพื่อนฉันยังปังอยู่ แต่มันก็ไม่ค่อยชนะ
Always one step ahead.
เราเล่นเอาหาปะกระเทยกดแรงห้าคนน่ะ ไม่ตุบหรอกได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ได้อยู่แปลว่าไม่ได้เลยนะจ๊ะ
Don't worry, I've got my ways.
ก็คือกระเทยไม่อยากเล่นแทงเอาจริงๆแทงมันไม่มีตัวสวย มันไม่ลงบูแฮะ
ป้าผมโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน มันเอาเนี่ยมันเอานก
Oh man,
อ้าว
that's the stuff!
อ้าว คิดว่าจะรอดเหรอ
อ้าวซาต้าบินโบยเหรอ
skill อ่ะมาต่ออ่ะคิดว่าจะรอดเหรอ
โอ้ ฟาร์มแทงปะเนี่ย ฟาร์มเป็นตัวอะไรที่ตีแรงจังอะ
น่าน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 มาเข้าพุ่มอ่ะโอ้ตกใจหมด
เราเพิ่งลากออกมา
Pick your battles wisely.
ตกใจตกใจนึกว่าหาย
ตัวอะไรเนี่ยโอ้ ยเขากำลังจะมาบนแล้วเราหลบก่อนตัวอะไรฟาร์ม อ่าเลนเลน ไม่นะไม่นะ
ป้อมหมดเลยนะ
Always one step ahead.
เรากำลังหลบอยู่ มันอยู่แถวนี้แหละ
ปิดมาปิดนี่ปิดนี่มาแครี่อยู่ไหนวะ
นั่นแหละ carry tank มันแวบๆไปไหนเราก็ไม่รู้โอ้ลงล่างเหรอ แทงมันน่าจะอยู่ใน
ลมมันกำลังขึ้นมานะลมขึ้นมา ปิดลมได้ปะเนี่ย
Don't worry, I've got my ways.
กำลังขึ้นมานะ ไม่มา เดินตาม
เราตีป้อมเล่นก่อน
รอมังกรดีกว่า
เอาแล้วแทงมันลงไปล่างขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ฉันก็งงเหมือนกัน
เฮ้ยป่ามาป่ามานี่วิ่งขึ้นมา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 นี่วิ่งขึ้นมานี่
One shot, one kill.
งานเข้าแล้ว
อย่ายืนติดกันนะ เจโย ไม่น่ารอด
โลหมดโลหมด ดอกฉันไม่น่าเข้ามาขนาดนี้เลยทำไมฉันไม่ยืนตีอยู่ห่าง
วิกเตอร์เก็บ
Valhein.
ๆอ่าใจเย็น ฉันกำลังวิ่งไปข้างบนมั่นละหนึ่งจริงเมื่อกี้ไม่น่าเข้าเลยเราไม่ควรมั่นขนาดนั้นปะ ใจร้อนไปใจร้อนไป หิวนั่นเองค่ะ
Oh man,
อย่าหิวเนาะต้องใจเย็นๆ
that's the stuff!
ผมไม่เอานะต่อไปก็พอ
ผมต่อเฉย
ต้องเร่งฟาร์มแล้วแหละต้นเกมมาเริ่มไม่ดีแล้ว
โอ้มีมิติใหม่ความเครียดด้วยนะจ๊ะ
ไปฟ้าก่อน นะ
Pick your battles
ฉันไม่ซีเรียสอะไรเลยฉันฟาร์มฉันตีของฉันไปเรื่อยๆแล้วกัน
wisely.
โอ้ไฮยาเตะไปนู่นไม่น่าล่ะฉันถึงตีนกได้สบายใจขนาด
ได้ของลงนะ
มาแล้ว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 
ล้างไหม
Don't worry,
โอเคได้รองเท้า
ระวัง
I've got
แล้ว
นะมันลงไปแล้วอ่ะ
my way.
อืมฮายา เฮ้ยมาล็อกขาฉันทำไมเนี่ย
ผมออกผมออก
เฮ้ย เข้าตัวอื่นมาล็อกขาฉัน โอ้ฉันกำลังจะตีเมจตาย อีดอกสิงลิกเตอร์เรามาล็อกฉัน ใจเย็นใจเย็นเจ๊อย่าวีนเจ๊อย่าวีน
The hunt
เอาใจเย็นใจเย็นก่อนเดี๋ยวฉันจะแบบใจร่มๆก่อน
begins.
เดี๋ยวฉันจะไปเชิญพระพระแม่เมืองมีดมาลงประทับร่างก่อน
คลิปคลิปล่างคลิปล่างคลิปล่างเข้า
อุ้ยระวังนะ
Always one step ahead.
เราตีไฮยาเตะเลยอุ้ยเราเจ็บกว่าไฮยาเตะอีก
เฮ้ยมันเข้าอีกแล้วว่าอะไรไหนตัวนี้น่ารำคาญชิบเป่งเลย ไม่เล่นกับมันเล่า ปล่อยเออเว้น
เราสตันได้แล้ว
ของลมไม่เอาเลยของลมเอาเลย
นี่ อุ้ยไหวไหมนะ
โอ้ย
ว่าแล้วซาต้าอย่างโหด
มาว่ะ
มันน่ารำคาญมากเลยนะ ลมอ่ะต้นไม้กับซาตาน
เย็บเบ็ดอะ เย็บเน็ต
แล้วตัวเอเลนสิงได้ด้วย ซาต้ามันลวงได้
One shot, one kill.
ต้องออกตัดเลือดเท่านั้นแหละ
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยังเหนื่อย เด้งเลือดนานด้วยเฮ้ยถอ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 ยเยอะไป เฮ้ยนางชายไปแล้วนางอยู่ในพุ่ม
มามาได้มันมาบนมันมาบนถอยก่อนถอยก่อนมันมาบนสี่เลย
เยอะจริงจัง
กลับไปฟาร์มก่อน
Oh man,
เฮ้ยทำไม เป็นทีมที่แบบตึงเครียดจังเลยอ่ะ
that's the stuff!
ฉันไม่ชอบเกมที่ตึงเครียดเอามาแล้ว
ป้าอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงป้าอยู่นี่
ป่านั่นไงอยู่กลาง
เฮ้ยโอ้ย อื้อหือ
เชี่ยมันขี่กันมาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาแล้วเจอคอมโบอ่ะ เจอคอมโบ
อืมดักหน้าดักหลังตบหน้าตบหลัง
ไหวหรือเปล่า
Pick your battles wisely.
พี่ไม่เจ๋งดีว่ะขี่กันมาแบบนี้เลย
ต่อไปต้องแบนแล้วซาตานนะไม่เล่น
ขี่แล้วบินมาอย่างนี้หรอ นี่ปีใหม่ของบูให้ยาเตะไปรู้หรอ ฉันพอจะลืมตาอ้าปากได้บ้างไหม
โอ้ยเกลียดมึงกูเกลียดมึง
ฝั่งมา skill เอ เยอะดี
เกลียดแล้วทำไงได้อ่ะ ต้องรอของเกิดอีกแล้วแหละ เราหนีก่อน
แม่งเลยรู้เลยหนึ่งสี่นะ ตั้งนำนะแต่แบบ ไม่ได้
เอเลนก็สิงอ่ะเธอจะทำยังไง ใจเย็นได้อย่างเดียวแค่นั้น แหละ
Don't worry, I've got my ways.
รอจังหวะที่สวยพลิกเกมเราต้องพลิกได้ดิ
ใช่
ได้เลย ถ้าไม่เจอบินมาแล้ว
ซาต้าคือตัวที่ฉันเกลียด
ลงสี่เงี้ย ซาต้า
ใช่
มาก
บินมาแล้วอเลตลงสี่เงี้ยชนะได้เลย
Oh man, that's the stuff!
บนไปแล้วนะซาต้าไปบนแล้ว
โอเค มันอยู่ในพุ่มแน่นอนเนี่ย อันตรายมาก
เช็คป่าได้ปะ
นั่นแหละออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอาแล้วมาก่อนอ่ะไปเอาเคลียร์กลางดีกว่าปล่อยไปเลยมาก่อนอ่ะ ตายนะ เดินฟาร์มยาวๆแล้วไม่อะไรแล้วตอนเนี้ย
อืม
เนี่ย พักบวกไปสักพักอะ
มีสปริง ขอสันโดษสักพัก
ฮายาเตะพยายามจะเอาฉันหลายรอบมาก
แดงแดงแดง ทิ้งป้อมได้ทิ้งไปเลยนะคราวนี้ถ้ามันออเยอะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนมสดใจเย็น
เยอะเยอะเยอะ
พี่ดอกเขาได้อีกแล้ว
มันบินมาแล้วมันบินมาแล้ว
มาอีกแล้ว
เฮ้ยได้ไหม
มันเป็นอะไรกับกูฮะ
เขาล้วงไงซาต้าก็ล้วงแครี่ป่ะ
ไอ้มึงมึงรอบนี้มึงไม่ได้แล้วรอบนี้มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วซาต้ารอบนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว แผนด้วย
สักหน่อยดิ
ฮายาเตะรอบนี้มันก็จะไม่เหมือนเดิม
พี่
เฮ้ยเราก็ฆ่าฮายาเตะได้
โอ้บินมาโคตรน่ารำคาญ
ตีดักเลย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 รีบจบเถอะคุณกินแล้ว แทงเลยแทงแทงแทง
ใจเย็นใจเย็น เราหนีก่อน
อะไร
Don't worry, I've got my ways.
ดีนะซาต้าไม่สนใจฉันให้ฉันอยู่อย่างแบบผู้ลี้ภัยแบบเงียบๆ
เจอคอมโบมหากาฬ
โอ้สิบเก้า
ว่าข้างหลัง
เขากำลังปล่อยให้แวนน้อย
เดี๋ยวจะตบให้ร่วงเลยคุณโบ๊ทนะ
ไปล้วงบูมันไหม
เดี๋ยวจะปล่อยล่างนะ
เดี๋ยวไปดูบู
One shot,
เดี๋ยวลิกเตอร์เล่นบนเลย
มันก่อน
one kill.
รอทำกีบบนแล้วก็ลงล่างมา
อุ๊ยฉันได้บูมัน
ได้นะ
<laughs> อีดอก
เดี๋ยวเพิ่งเล่นสูงนะขอแรงแป๊บนึงเดี๋ยวจะปล่อยล่างแล้วมังกร
ฉันได้บูนางไปแล้วสมน้ำหน้านะ เลดเลดมันจะมาเลดไหม
มาทุกคนมาเล่นล่างครับปล่อยลิกเตอร์คนเดียวพอ
เลดไปแล้ว เดี๋ยวเราตีมังกรแป๊บได้ปะ
ไปเล่นล่างหมดเลยไปเล่นล่าง
เดี๋ยวให้ลิกเตอร์ทำ wave แล้วก็ลงมา
เราตีมังกรก่อน
ได้ดูดใหญ่แล้วงานเราไม่กลัวแล้วตอนนี้
เอา เอาหลุดไปแล้วอีดอกมังกรกูฮายาเตะ มันอยู่ในป่าฝั่งนู้น
มามามาล่างครับมาเล่นล่างกับมังกรหน่อยเปิด map ไปแล้วเปิดพุ่มแล้ว
โอเคกำลังไป ฉันกำลังเช็คอันนี้อยู่รอนฉันเคลียร์คีย์แป๊บ
เนี่ยอยู่พุ่มเนี่ยอยู่พุ่มตัวหนึ่งนะ เฮ้ยมันอยู่พุ่ม
เยอะนั้นอ่ะ
ซาต้าอยู่ไหนวะ
ซาต้าอยู่กลาง
กลางกลาง
เฮ้ยซาต้าอยู่กลาง
นางน่าจะบินลงมาแล้ว บินมาแล้วมั้ง เราสตันได้จ้ะ
มันบินมาแล้วมันบินมาแล้วบินมาแล้ว บินมาแล้ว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 
สตาร์สตันแล้วสตัน
เออวิ่งตามคนไหนฮิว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  อยู่ไหนอ่ะเอาลมตายแล้วโอเคไม่เป็นไรเจ็บหมด
โอ๊ย ฉันฆ่าฉันอุตส่าห์ไปลวงให้ไม่เห็นมีใครมาสนใจ
รอบ
เงียบ
ฉัน
นี้
เงียบ
เลย
เป็นไงล่ะ
ไว้เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้ทุกคน
อุ้ยตีป้อมได้ด้วยเก่งมาก
ลอยอยู่ลอยอยู่
จบเลยก็ได้นะจบแล้วจบเลย
ลอยอยู่ ทุกคนเงียบเงียบไว้
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะ
เอาดันคลิปเข้ามา คลิปอยู่ไหนอ่ะ
เอาจบแล้วอ่ะเฮ้ย
จบ
หยิบอยู่นี่ไง
มันไวไปไหมอ่ะสิบนาที มิติใหม่แห่งการจบเพียงสิบนาที
มาแล้วนี้
เฮ้ยสิบนาทีจริงอ่ะ
โอเคโอเค
เร็วมาก